ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการ เข้า ระบบหรือวิธีการใช้ App Figma นะครับในการ สร้าง แอปหรือ นะครับ ระบบที่ต้องการ พัฒนานะครับ ก็ของผมนี้ใช้นะครับคือสร้าง ไอ้ Figma นี่ คือระบบของผมนี้เป็นระบบการอบรมก่อนก่อนแต่งงานนะครับ นี่ที่ผมสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับ เนี่ยที่ผมสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีใช้งานไม่ยากครับ อ่าเราไปกดที่นี่หนึ่งครั้งมันจะขึ้นหน้าต่างนี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เรา เราไปหน้าแรกเลยนะครับ นี่คือหน้าตาหน้าตาอ่าหน้าแรกเลยนะครับอ่าหน้าแรกคือมันจะมีอ่าเขาเขียนระบบการจัดการอ่าอบรมก่อนแต่งนะครับ อ่ามันจะมี ของเจ้าหน้าที่ของวิทยากรของผู้ชายผู้ชายเนี่ยสำหรับผู้ชายนะครับผู้เข้าร่วมนะครับผู้เข้าร่วมอบรมคือผู้ชาย ผู้เข้าร่วมคือผู้หญิงนะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับไม่ยากครับ สมมติว่าเราเข้าของเจ้าหน้าที่นะครับ สมมติว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ครับเรากดเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มันจะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับโอเคนะครับ นี่คือข้อมูลของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ของเราคือชื่อตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ มันจะมีในแอปในตัวนี้มันจะมีรับการชำระเงินโดยผู้ที่โอนเงินเข้า หรือว่าชำระเงิน ให้เจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่ก็รับเงินโดยเนี่ย ผ่าน คิว อาร์ Code นะครับนะ ย้อนกลับทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าเจ้าหน้าที่จะติดต่อหรือว่าแจ้งวิทยากรก็ไปที่ติดต่อวิทยากรนะครับโอเคนะครับ สมมติว่าเจ้าหน้าที่จะไปที่ดูตารางการอบรมก็ไปหน้านี้เลยนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เจ้าหน้าที่จะพิมพ์กิตติบัตรให้ผู้ที่ผ่านการอบรมนะครับ โดยกับตัวนี้เลยนะครับโอเคนะครับอ่าทีนี้เราก็ย้อนกลับหน้าหน้าหน้าแรกของแอปเลยนะครับสำหรับวิทยากรอ่าสมมติว่าเราเป็นวิทยากรเราก็เข้าไปนะครับ นี่คือข้อมูลของวิทยากรนะครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่คือวิทยากรนี่ต้องประสานงานกับวิทยากรตลอดนะครับ ก็ติดต่อนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับอ่านี่ต่อเจ้า ต่อเจ้าหน้าที่ก็มีเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วย้อนกลับนะครับ คือบางทีวิทยากรนะครับ จะดูตารางการอบรมมันไหนนะครับ ก็เข้าที่ ตารางการอบรมในนี้เลยนะครับอ่าย้อนกลับนะครับ แล้วก็เราไปที่ผู้เข้าอบรมเป็นผู้ชายนะครับ กดที่นี่เลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับล็อกอินนะครับคือข้อมูลของผู้ใช้นะครับ เราต้องชำระเงินก่อนนะครับชำระเงินผ่านแอปตัวนี้เลยนะ คิว อาร์ Code นะครับ ย้อนกลับจะติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ดูตารางก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็ ดาวน์โหลดเอกสารกับอบรมก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เราสามารถสั่งพิมพ์ พิมพ์เกียรติบัตรเลยก็ได้นะครับ บางทีเรา เครื่องที่ ที่ สำนักงานหรือที่อบรมมีปัญหาเราสามารถจะพิมพ์เกียรติบัตรที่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 บ้านก็ได้นะครับ เพราะเจ้าหน้าที่เขาอนุมัติในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับโอเคนะครับเราดูผู้หญิงกันนะครับ ผู้หญิงผู้หญิงนะครับล็อกอินนะครับ เป็นผู้หญิงชำระเงินก่อนนะครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ได้ ดูตารางก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดเอกสารก็ได้ หรือไม่ก็พิมพ์เกียรติบัตรก็ได้นะครับโอเคนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ ก็สวัสดีนะครับ